สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ Swirl Aerator Diffuser หัวกระจายอากาศรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ของระบบบำบัดน้ำเสีย หัวกระจายอากาศทั่วไป ใช้งานไปนานๆ มักจะเกิดการอุดตัน อากาศออกไม่เต็มที่ทำให้บ่อบำบัดทำงานได้ไม่ดี น้ำเน่าเสีย มีกลิ่นเหม็น และสิ้นเปลืองพลังงาน แต่ Swirl Diffuser แตกต่างออกไปครับ มันไม่ใช้รูเล็กๆที่อุดตันง่าย แต่ใช้หลักการลมหมุนวนแบบเกลียว ดึงน้ำเข้ามาผสมกับอากาศได้ตลอดเวลา ทำให้ค่าออกซิเจนละลายในน้ำสูงขึ้น เชื้อจุลินทรีย์ทำงานได้เต็มที่ น้ำใสขึ้น กลิ่นหายไป ระบบบำบัดกลับมามีประสิทธิภาพ ตัวอุปกรณ์ผลิตจากไนลอนคุณภาพสูง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนานกว่า 10 ปี แทบไม่ต้องบำรุงรักษา ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มาก และถ้าใช้งานร่วมกับ Turbo Blower คุณจะได้ทั้งประสิทธิภาพสูง และประหยัดไฟฟ้าในระยะยาว นี่แหละครับ คือ Swirl Aerator Diffuser หัวกระจายอากาศที่ออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่า และพร้อมยกระดับระบบบำบัดน้ำเสียของคุณ สนใจติดต่อเราได้เลยครับ